วิวนรก เย่
อ่า สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับรีวิวนรกนะวันนี้เราจะมารีวิว หูฟัง JBL by Harman นะ รุ่น Tune นะมันอ่านว่า Tune นะฮะ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะ ก็เป็นหูฟังนะ ซึ่งอันนี้ผมแกะมาแกะมานิดนึงนะเพื่อมันจะได้เร็วนะ ที่เหลือมันยังไม่ได้แกะอะไรนะฮะอ่ะก็แกะออกมานะฮะอันนี้ผมซื้อมาเพื่อจะเอามาใช้กับ videocall นะฮะในช่วงนี้นะที่ทำงาน จากบ้านนะต้องใช้การประชุมออนไลน์นะ นี่นะเปิดมาแรกก็จะมี manual นะ manual การันตีอะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่นะก็มีภาษาต่างๆนะก็แกะออกมาให้ดูเฉยๆนะผมก็ไม่ได้อ่านอะไรนะ ก็มีนี่นะฮะก็เป็น manual อีกอันหนึ่งนะฮะเป็นภาษา อย่างนี้นะครับก็กางออกมาให้ดูนะ อ่า ก็มีอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับเป็นภาษาจีน โอเคนะครับในกล่อง ก็จะมีนี่นะครับเป็น หูฟังนะเป็น ตัวอันนี้นะฮะเอาไว้เปลี่ยน ไว้เปลี่ยนกับหูฟังนะสำหรับแบบว่าใครรูหูใหญ่อะไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนไป นี่นะฮะเนี่ยเขาจะมีไซส์ S M L มาให้นะครับ นี่เป็นหูฟัง สามจุดห้า มิลนะฮะ cover เสียงตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ อ่าแล้วก็นี่นะก็ดึงออกมา ในส่วนหูฟังนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเสียงนะครับเพราะผมคิดว่า เสียงมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะแต่ละคนเขาก็ ชอบเสียงไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมซื้อมาเพื่อ ใช้ videocall เป็นหลักนะดังนั้นก็ อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะแค่ได้ยินเสียงก็โอเคแล้วมีไมค์อะไรประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ นี่นะก็ นี่นะเป็นหูฟังก็เป็นสายแบนนะครับ อืม อันนี้นะครับก็เป็นสายแบนธรรมดานะเดี๋ยวหลังจากนี้นะผมก็จะ มาดูให้ดูนะครับว่านี่นะฮะเปลี่ยนยังไงนะครับผมเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนค่อนข้างนานนะหูมันใส่ค่อนข้างยากนะผมก็จะ fast forward นิดนึงนะครับเพื่อแบบว่า จะได้ไม่แบบไม่น่าเบื่อเกินไปนะฮะนี่ ก็คือว่านี่นะฮะก็มีหูฟังขนาดต่างๆนะฮะนี่แล้วก็ดึงสามารถดึงออกมาได้เลยนะฮะดึงออกมาเลย แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปนะฮะมันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ มันอาจจะใส่ลำบากนิดนึงเพราะว่า นี่นะฮะใส่ก็คือมันก็มีสีส้มๆนะก็กดเข้าไป นะฮะมันจะลำบากนิดนึงนะ นี่ฮะค่อนข้างนานนะผมใส่นานมากนะประมาณเกือบห้านาทีนะฮะ คลิปเต็มๆนี่เกือบห้านาทีนะฮะ อันนี้ผมเอามา fast forward นี่นะกดเข้าไปแล้วก็อ่าเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะก็สามารถเปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง ก็คือดึงออกมานะฮะแล้วก็ นี่ฮะอีกข้างที่ใส่นานมากนะฮะ โอเคก็ใส่เข้าไป โอเคนะถ้าใครอยากให้ผมพูดเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฮะเพราะว่า ผมไม่อยากพูดนะเพราะผมคิดว่ามันอย่างที่บอกไปแล้วนะว่ามันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนชอบเบสชอบเสียงนู้นเสียงนี้นะฮะ ไม่ไม่เหมือนกันนะบางคนก็แบบว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสนะแค่ได้ยินเสียง ใช้ฟังได้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่คนนะฮะ นี่ผมก็ให้ดูนะครับมันเปลี่ยนได้ อาจจะอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะเพราะผมดู ไม่ได้ดูผ่านกล้องนะฮะ บางอย่างมันก็คือมันแข็งมากนะครับ นี่นะฮะเนี่ยผมใส่อยู่ตั้งหลายรอบนะฮะ นานนะมันแข็งแข็งนะฮะตัวสีส้มเนี่ยมันแข็งแล้วก็อ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนะไม่รู้มันเป็นที่ตัวจุกยางมันเก่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ นี่นะก็ใส่ได้โอเค ไม่อะไรก็นี่ก็ลองใส่ให้ดูใหม่นะฮะ คือเหมือนผมใส่ไปไม่ถูกอ่ะมันก็ หลุดนะฮะมันก็เด้งออกนะไม่เข้าก็ต้องแบบว่าต้องมีจังหวะนิดนึงนะในการใส่ แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างแข็งนะกับรุ่นอื่นที่เคยมีนะฮะ โอเคนะครับถ้าอยากรู้ว่าเสียงไมค์เป็นยังไงนะเสียงเนี่ยเสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยก็คือมาจากไมค์นะมาจากไมค์ของหูฟังตัวนี้นะ นี่นะฮะสายหูฟังก็จะยาวพอสมควรนะนี่ผมก็ดึงออกมาให้ดู เนี่ยสายมันยาวพอสมควรนะครับ ก็สำหรับพอใช้พวกแบบว่าฟัง videocall หรือจะเอาไปฟังเพลงอะไรก็น่าจะได้นะครับ นี่นะแต่ว่ามันไม่ได้มีเขียนไว้นะฮะ โอเคนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะซึ่งไม่ค่อยได้ลงนะ นี่นะก็จะมีตรงนี้นะเป็นปุ่มนะฮะ อ่า ก็ตรงนี้เป็นหูฟังนะฮะนี่อ่าเป็นหูแบบ in-ear นะฮะ โอเคนะครับก็ สุดท้ายก็อย่าลืม นี่นะเออ นี่นะก็ให้เห็นนะว่ามันยาวแค่ไหนนะฮะ อืมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ